สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมไม้ด่างที่บ้านนะคะ เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ ตอนนี้ฤดูร้อนก็ใบไม้ใบต่างๆก็เริ่มสวยงามนะคะ วันนี้นำเสนอกวักมรกตด่างค่ะ เพิ่งซื้อมานะคะ หวังว่าน้องจะรอดค่ะ นี่เป็นกวักมรกตเขียวที่ชำใบไว้นะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนนี้เขาก็เริ่มแตกกิ่งแล้วค่ะ ฝั่งนี้อยู่ที่โรงเรือนนะคะ ก็สวยงามเหมือนกัน อันนี้เป็นกิ่งยอดของเขาที่ปักชำไว้ค่ะ ไม้ด่างต่างๆที่บ้าน ภาพอาจจะมึนหัวนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นบอนสีที่เก็บไว้ในโรงเรือนของเขาอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นสแลนที่บ้านนะคะ ใช้แบบ 50% ค่ะ สกุลแมมก็จะอยู่บริเวณที่โดนแดดเกือบทั้งวัน กลับมาที่กวักมรกตเขียวนะคะ เมื่อก่อนต้นเหลือง ตอนนี้เริ่มมีใบเขียวขึ้นมาแล้วค่ะ มีกำลังใจบ้างละ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ